สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าเนาะที่ติดตามช่องทาง YouTube ของแอมอยู่นะคะ ช่องแอมฟอร์ดจากฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้นะคะจะเอาตัว Next Generation ในรุ่นของ Wildtrak เนาะขับเคลื่อน2ล้อนะคะ เกียร์ 10 สปีดนะคะ แล้วก็มาชุดสีของสีขาวราคาค่าตัวของเขานะคะ ราคาเดิมๆอยู่ที่ 1159 นะคะ แล้วก็บวกสีขาวมุกเพิ่มไปอีก 10,000 บาทนั่นเองนะคะสำหรับชุดแต่งที่เราใส่เสริมเพิ่มเติมให้ลูกค้าท่านนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นชุดแต่งที่เสริมออปชันให้ฟรีๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารายละเอียดนะคะที่เราใส่เพิ่มให้ลูกค้ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ก่อนจะเข้าไปเยี่ยมชมรถที่อยู่ด้านหลังเนาะกดติดตามกดกระดิ่งค้างเอาไว้นะคะ แจ้งเตือนเอาไว้นะคะว่าคลิปต่อๆไปแอมจะเอารถมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันสวยๆแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมชุดแต่งกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในโซนของด้านหน้าก่อนนะคะสำหรับตัว Next Generation นะคะ ในรุ่นของ Wildtrak เนาะเป็นเครื่อง Bi-Turbo ราคาก็ 1159 นะคะ บวกสีขาวมุกไปอีก 10,000 บาทนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งกันเนาะสำหรับโซนของด้านหน้านะคะ ตัวกระจังหน้า FORD อันนี้ทำเป็นสีทูโทนนะ สีขาวนะคะ ตัดสีดำด้านแล้วก็เสริมหล่อด้วยตัวไฟ LED ที่เป็นแสงสีส้มตัวนี้ที่ใส่เพิ่มขึ้นมาให้นะคะทำให้รถดูสปอร์ตแล้วก็ดูออฟโรดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะสำหรับไฟ LED ที่เพิ่มขึ้นมาให้ตรงนี้เนาะทำให้หน้ารถนะคะ ดูหล่อแล้วก็ดูเท่มากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึง ตัว ครอบไฟหน้านะคะ อันนี้เป็นแบบไฟ C-clamp นะคะ มีใส่ไฟครอบไฟหน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะคะ ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมทั้งหมดนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวห่วงลากจูงเนาะตัวเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้านะคะ ตัวตรวจจับคนเดินถนนนะคะ แล้วก็รวมถึงตัว เซ็นเซอร์ที่ใช้สำหรับกะระยะตัวเลนด้านข้างด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ ถัดมาด้านบนค่ะ ตัวสกู๊ปฝากระโปรง สำหรับสกู๊ปฝากระโปรงตัวนี้ทำเป็น2สีนะคะ สีดำด้านตัดกับสีขาว เนาะอันนี้ก็เป็นสกู๊ปแบบตรงรุ่นนะคะ เป็นสกู๊ปทรงคลิป หล่อมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของด้านข้างบ้าง ด้านข้างซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นซุ้มล้อแบบมีหมุด แต่ว่าไม่มีการเจาะทำลายผิวสีตัวรถใดๆนะ อันนี้ก็เลือกได้นะคะ ว่าจะเอาแบบเรียบหรือว่าเอาแบบมีหมุดเหมือนคันนี้นั่นเองนะคะ มี 4 นิ้ว มี 6 นิ้วนะคะ ลูกค้าก็เลือกได้อย่างที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวแม็กยางค่ะ แม็กยางตัวนี้ใส่เป็นยาง Monster AT1 นะคะ แล้วก็แม็กลายก้าน เนาะ อันนี้เป็นคลิปเงินนิดๆนะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ไม่ได้ทำการยกนะ ใส่เป็นแม็กขอบ 18 นะคะ 265/60 R18 นะคะสำหรับซีรีส์ยางของเขาเนาะ อันนี้ก็เสียงเงียบนะคะ เป็นยาง AT ที่เรียกได้ว่าเสียงเงียบมาก ยี่ห้อหนึ่งด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ตัว กระจกนะคะ จะมีกล้องหน้ากล้องด้านข้าง แล้วก็กล้องมองหลังนะคะ ก็ติดมากับกระจกเลยเนาะแล้วก็รวมถึงตัวสติกเกอร์ ตัวเบ้ากันรอย ตัวฟิล์ม ตัวกันสาดอันนี้เป็นออปชันเสริมที่เราเพิ่มขึ้นมาให้ลูกค้าในส่วนของชุดแต่งนั่นเองนะคะ ราวหลังคามาคู่ตัวรถของเขาอยู่แล้วนะ sport bar หลังก็มาคู่ตัวรถของเขาอยู่แล้วนะคะ ตัวราวหลังคาเองเนี่ยนะคะใช้งานได้จริงนะคะ รับน้ำหนักได้จริงด้วยเนาะแล้วก็ตัว น้ำหนักที่สามารถรับได้นะคะ ก็ขณะรถวิ่งก็ 70-100 กิโลตอนรถหยุดก็ 300 กิโลขึ้นไปนะคะสำหรับตัวราวหลังคานะ แล้วก็ตัว sport bar เองนะคะ อันนี้ก็ใช้งานได้จริงด้วยนะคะ จะเป็นวัสดุที่แข็งแรงมากนะคะตัวนี้ ใช้งานแคมปิ้งได้งาน outdoor นอกบ้านได้สะดวกสบายมากด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงไฟท้ายค่ะ ครอบมาให้เรียบร้อยเป็นไฟท้าย LED นะคะ แล้วก็ตัว ครอบฝาท้ายก็เป็นแบบ Ford จะใช้ฟอนต์ที่เน้นเป็นสี ขาวเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็สีดำจะน้อยๆหน่อยจะทำให้ตัวท้ายรถตัวเนี้ยดูสปอร์ตมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ตัวฝาท้ายที่เป็นอะคริลิก Ranger นะคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษ Ranger ตัวนี้เป็นอะคริลิกนะคะ ที่เราเอาไปใส่เพิ่มเติมให้นะ ไม่ใช่ตัวสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ตัวฝาท้าย มีกุญแจล็อกให้ด้วยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ย้ายออกมาจากด้านบนนะคะ ใส่มาให้ตรงฝาท้ายแล้วนะคะ ไม่ได้เจาะทำลายตัวรถใดๆแล้วนะคะ กล้องมองหลังมีให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวไฮไลท์อีกชิ้นหนึ่งก็คือตัว กันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายเป็นของ Hamer นะคะ มีห่วงแดงให้ มีไฟสปอตไลท์ด้านหลังให้ มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นของ Hamer เลยเนาะ ใส่แบบออฟโรดเลยนะคะ แล้วก็รวมถึง บันไดด้านข้างนะคะ ที่เหยียบขึ้นกระบะท้าย อันนี้ก็มีมาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นของรุ่น XLT แล้วนะคะ สำหรับตัวออปชันเสริม นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวภายในก็น่าจะเห็นกันมาในหลาย ๆ คลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของด้านหน้าค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับตัว Next Generation ในรุ่นของ Wildtrak เนาะขับเคลื่อน 2 ล้อเกียร์ 10 สปีดนะคะ สไตล์การแต่งต่างๆ มีให้ลูกค้าเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพียงแค่ลูกค้าเข้าไปกดติดตามในช่องของ a m f o r d ไว้แค่นั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ในโซนของต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการดีๆนะคะ ด้านการส่งมอบรถ มีบริการดีๆ ด้านการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นเอกสารให้ลูกค้าถึงทุกพื้นที่ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ในโซนต่างจังหวัดนะคะ และสิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่รับราชการนะคะ หรือเป็นพนักงานของบริษัทที่ร่วมกับ Ford นะคะ ลูกค้าได้สิทธิพิเศษ ส่วนลดเยอะ กว่าอาชีพปกติแน่นอนนะคะ เพียงแค่ลูกค้าทักเข้ามาในข้อความใต้ลิงก์ของแอมได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้แอมขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะว่าแอมจะเอารถรุ่นไหนสไตล์การแต่งแบบไหนมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ